นี่ก็ นะครับ มีลัคกี้ อัสสัมชัญยูไนเต็ดวันนี้เป็นเจ้าบ้านครับเริ่มครับ35 ทีในครึ่งเวลาแรกครับเคลียร์ก่อนครับภูเก็ตอันดามันครับ ที่ใช้การ แข่งขันศึกไทยลีก3โอ้ตรงนี้ทางช่องมาสวยครับครับบอลได้ซัดตรงนี้โอ้โหหลุดยิงเข้าไปครับ และทางท้ายก่อนเลยครับทางด้านผู้มาเยือนครับทางด้านภูเก็ตอันดามันภูเก็ตอันดามันตอนนี้เก็บได้แล้วเข้าช่องเอาสวยครับครับจะไปบ้างตรงนี้ไหลมา ทันหรือเปล่าทางด้าน ชากินแล้ว ให้ได้พลิกแล้วพานุพลเห็นพิมพ์สิทธิ์ชาวลิตไหลมาตรงนี้พิมพ์สิทธิ์ล็อกหนีโดนเกี่ยวแล้วผู้ตัดสินโอ้โหเป่าจุดโทษเลยครับ โอ้โหนี่ เพิ่งได้ขึ้นมาในกรอบเขตโทษครั้งแรกเท่านั้นครับชนะอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับนี่แล้วความ เด็ดขาดครับแล้วโหแล้วนวีดดังครับซ้ายของ พีรดาราชสวัสดิ์ตรงนี้เรียบร้อยครับ 1-0 ครับออกนำแล้วครับอัสสัมชัญธนบุรีครับ จากหมายเลข10ครับพีรดาราชสวัสดิ์ครับก็ต้องให้เครดิตทางด้านพิมพ์สิทธิ์ชาวลีด้วยนะครับเล่นช่องกับทางด้านพนุพลการวิชาครับ เรียกจุดโทษแล้วก็เป็นพีรดาราชสวัสดิ์ครับซัดตรงนี้ ออกน้ำเลยครับโอ้นี่ก็ ฉันต้องการชนะเหมือนกันครับที่จะขึ้นไปเป็น ทางด้าน จ่าฝูงนี่ครับ เนี่ยหัวของตารางครับตรงนี้เพื่อนไม่พร้อมเล่นครับจะยัดให้เสียสิทธิ์แล้วมาตัดได้สวยครับกิติกวินเล่นชี้กันกิติกวินจิ้มเข้าซ้ายแล้วเสียสิทธิ์ทรัพย์สินยิงที่เสาหนึ่งโอ้โหเต็มเสาเลยครับ ไม่ได้ครับโอ้มันหมายเลข7ครับของอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับ เข้ากลางบอลกับทางด้านพันพลการวิชาครับยัดมาตรงนี้แปะให้อาครับ ทางด้านกิติกวินโอ้แล้วชิงสวยแล้วซ้ายตรงนี้หลุดกรอบไปครับ โอ้อีกหนึ่งโอกาสของทางด้านอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับคราวนี้เป็นพีรดาราชสวัสดิ์ครับ ปุยนัทลากมา ด้านซ้าย ตรงนี้ของทางด้านศิริสิทธิ์ทรัพย์สินครับศิริสิทธิ์ลากมาแล้วปาดบอลที่ ซ้ายแล้วโอ้โหยิงตรงนี้ครับพีรดาครับคราวนี้ไม่พลาดครับได้โอกาสไปหนึ่งครั้งแล้วครับโอ้โหครั้งนี้จัดให้ครับ พีรดาราชสวัสดิ์ครับโอ้โหแอสซิสต์ของทางด้านศิริสิทธิ์ทรัพย์สินครับ 2-0 ครับ โอ้ได้ลองซ้ายไปครั้งหนึ่งเลยครับครั้งนี้ไม่พลาดครับ โอ้ สองลูกเลยครับคนเดียวครับจุดโทษหนึ่งลูกแล้วก็นี่ครับมา แท็กกับทางด้านศรีสิทธิ์ทรัพย์สินครับดูครับช้าครับจังหวะลุยด้านซ้ายของหมายเลข7ครับ ศรีสิทธิ์ทรัพย์สินครับ ดูครับลากแล้วปาดมาเพียดาจับขวาแต่งซ้ายแล้วดูครับซัดเลยครับโอ้โหไปยืนจ้องอย่างนี้ครับ เข้าซ้ายข้างถนัดครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ 2-0 ของอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับ ดูครับหักเข้ามา จับขวาซ้ายแต่งนิดๆครับแล้วก็ดูว่าซัดโอ้เล่นทางครับไม่เห็นบอลเลยครับทางด้านบุญยฤทธิ์บุญเกื้อครับเห็นอีกทีเนี่ยบอลมันมาแล้วครับอัสสัมชัญธนบุรีครับ เอาขวามา ดูตรงนี้มาอีกแล้วครับทางด้านพิมพ์สิทธิ์ชาวลิตพิมพ์สิทธิ์เราเพื่อนเติมไปยังไม่ได้ให้พิมพ์สิทธิ์ลากเองพิมพ์สิทธิ์ลากเองแล้วซัดตรงนี้เซฟอีกทีนึงโอ้โหไม่ได้ครับ ออกซ้ายมาครับตรงนี้ศิลสิทธิ์มาอีกแล้วครับศิลสิทธิ์มีภูรินัทประคองอยู่ศิลสิทธิ์ได้เปิดซ้ายยัดมาเลยแล้วเก็บลงซ้ายอีกทีนึงคนนี้ติดบล็อกครับ ยกมายกมือขวานุ่มๆมาตรงนี้ได้สะบัดแล้วก็ 3-0 เลยครับโอ้โห ให้ใครเป็นคนที่สูงที่สุดในทีมครับแต่ด้านหมายเลข4ครับสุภวิทย์ผสมครับเซนเตอร์แบ็กรูปร่างสูงใหญ่ของอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับ 3-0 ครับ จากสุภวิทย์ผสมครับดูครับเปิดนุ่มๆมาเลยนะครับตรงนี้บอลมาเสาหนึ่งแล้วขึ้นคนเดียวครับโอ้โห ออกมาพลาดด้วยครับบุญยฤทธิ์บุญเกื้อ ออก บอลยัดตรงนี้พลิกได้แล้วครับเข้ากลางสวยครับมาครับ ได้สักลูกไหมก่อนบวกแรกเอาแล้วตรงนี้ครับ 2-1 ครับไล่มาลากมาตรงนี้ไหลให้เอาครับภูเก็ตอันดามันได้ แปะแล้วเนี่ยแหละครับมีโอกาสแล้วครับภูเก็ตอันดามันไม่ได้ครับโอ้โห มาเป็นทางด้าน พีรดาราชสวัสดิ์โดนเตะปั๊มตรงนี้เอาครับได้พลิก บอลของภูเก็ตอันดามันอีกครั้งแล้วซ้ายมาลงยิงไกลพุ่งพุ่งตรงนี้แล้วเซฟโอ้โหสองครั้งจะจ่าครับแล้ว มาเข้าทางศิลสิทธิ์ทรัพย์สินครับให้เป็นพีรดาราชสวัสดิ์ครับแล้วเติมมาโอ้โหแทงตรงนี้ศิลสิทธิ์ ไม่ทันเลยครับบุญยฤทธิ์ก็อ่านได้ดีครับ เห็นบอลยาวมาออกมาคว้าเลยแล้วผู้ตัดสิน เป่าหมดขึ้นเวลาแรกครับเป็นทางด้านอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับ เป็นครึ่งแรกที่สวยหรูของพวกเขาเลยครับ ขึ้นนำ 3-0 ครับ FA Thailand Youth League 2022-2023 ครับ ในโซนล่างครับ พิมพ์สิทธิ์ชาวลิตครับไม่ได้ยิงประตูนะครับแต่มีส่วนร่วมเนี่ยในการเรียก ขวาโค้งมาตรงนี้เลยสะบัดแล้วเอาชนเสาอีกทีนึงไม่ได้อนุพลการวิชา ให้ไปซ้าย ได้เป็นพิมพ์สิทธิ์ชาวลิตนะครับที่ให้มาตรงนี้แล้วดูคืนเสียสิทธิ์เกี่ยวนี้แล้ว โอ้โหไม่ผ่านมือไม่ตรงกรอบครับ เป็นโอกาสแรกในครึ่งเวลาหลังของภูเก็ตอันดามันเอฟซีครับ จากเบอร์15ครับแต่ด้านชากิจ ปิติพลทุ่ม ผลักได้คืนครับกิติกวินแล้วเบิ้ลตรงนี้ ขึ้นเทคแล้วบอลมาเข้าทางพีดารัศวัสดิ์ครับทีเดียวเลยครับไปด้านซ้ายครับ เสรสิทธิ์ทรัพย์สินเสรสิทธิ์ลากเข้าซ้ายถนัดแล้วปาตรงนี้ซ้ำขอบพิมพ์สิทธิ์แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหไวจริงๆครับซ้ำตรงนี้หายเลยครับ 4-0 เอาจนได้ครับอัสสัมชัญยูไนเต็ด โอ้โหแล้วดูนี่ ท่ายอดฮิตครับ โอ้โหจัดไปครับพิมพ์สิทธิ์ชาวลิตครับ โอ้วันนี้เรียกจุดโทษได้1แล้วก็ได้ซัดเต็มซ้ายอีก1ครับดูว่าช้าครับจังหวะพีดารัศวัสดิ์เนี่ยไม่คิดเยอะเลยนะครับบอลมาเข้าทางเจ้าตัวแล้วก็ให้ศิลสิทธิ์แล้วศิลสิทธิ์ตรงนี้เข้าซ้ายลองปาดเข้ามาทางด้านบุญยฤทธิ์รับหลุดมือแล้วดูว่ามาเข้าทางทางด้านหมายเลข9ครับพิมพ์สิทธิ์ชาวลิตครับดูอีกครั้งหนึ่งครับ บอลไปขึ้นที่ศิลสิทธิ์ทรัพย์สินอีกแล้วครับ โอ้โหแล้วเนี่ยปาดมามันแป๊กครับแล้วโอ้โหผู้รักษาประตูมันรับหลุดครับแล้ว โอ้โหตรงนี้แล้ว ไวจริงๆเนี่ยเข้ามาโฉบแล้วปาด มาว่าต่อครับโอ้ตรงนี้มาอีกแล้วก็เป็นเอ้าคราวนี้เป็นภูเก็ตนี่ครับได้ไหมภูเก็ตอันดามันโยกเข้าขวาแล้วเข้าขวาถนัดแล้วซัดตรงนี้แล้วเซฟปิติกรไม่ยอมครับแล้วมงคืนณัฐกรรักษา ตักตรงนี้ข้างหน้าเอาครับได้ ถึงด้วยเอาครับพิมพ์สิทธิ์ลูกสองว่าไงพิมพ์สิทธิ์เข้าขวาพิมพ์สิทธิ์ยัดเลยโอ้โห มีใครไหมชิตนุพงศ์ถ่ายหรือเปล่าเอาครับชิตนุพงศ์ความไวของชิตนุพงศ์ชิตนุพงศ์โยกโยกสับสับเข้าซ้ายไปซ้ายชิตนุพงศ์แล้วลองยิงตรงนี้โอ้โห ไปที่อัชมีครับ ขนานเส้นมาให้กับศิลสิทธิ์ เล่นกับชิตนุพงศ์ ชิตนุพงศ์ช่องนี้กับพิรดาไม่ทันครับแล้ว อย่างไรอยู่ว่าพิรดาเอ้าแล้วตัดได้ซ้ายยัดมาตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหแฮตทริกครับ พิรดาล่าสวัสดิ์ครับ แฮตทริกไปครับเราดูครับไปดีแกกองเชียร์ครับ 5-0 ครับดูครับช้าหน่อยครับ จังหวะไปเบียดเอามาตรงนี้ไปชนมาแล้วพยายามจะเกี่ยวครับไม่ล้มครับทางด้านพีระราชสวัสดิ์เข้าซ้ายข้าถนัดแล้วก็ซัดตรงนี้ปั่นแล้วปั่นไม่ออกครับ ดูอีกครั้งครับ 5-0 ของอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับ เป็นเกมสุดท้ายที่ถือว่า สวยหรูเลยครับ เจ้าบ้านอย่างอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับ ก็น่าจะทางด้านชา กิเกบุตรครับ ชากิจปั่นตรงนี้ มาเล่นที่ กรุงเทพ2ครั้งเนี่ย นะครับรุ่น16เนี่ยรุ่นตรงนี้ก่อนครับลากมาแล้วตรงนี้ให้อาชมีศิลสิทธิ์คืนอาชมีขอสักหน่อยเถอะตรงนี้ฉลบแล้วบอลเจอบอลอีสานทั้ง3รุ่นนะครับ14เดี๋ยวจะเจอหนองบัวครับ16 18ไปเจอบุรีรัมย์ครับครับเดี๋ยวมาดูว่าจะสุดทางแค่ไหนครับน้องๆอัสสัมชัญยูไนเต็ดแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเลยครับเป็นอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับ ชนะภูเก็ตอันดามัน FC ไป5-0ครับ ก็แฮตทริกของทางด้านพีรดาราชสวัสดิ์ครับก็จบที่ 5-0 ครับ FA Thailand Youth League เนี่ยครับโซนล่างครับรุ่น 14 ปีเฟสที่ 3 ครับก็เป็นแชมป์ ของโซนไปนะครับอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับเอาชนะภูเก็ตอันดามันเป็น 5-0 ครับเข้ารอบไปเล่นรอบ4ทีมสุดท้ายครับ